Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมนะฮะ วันนี้คลิปนี้นะครับเป็นการยืนยันบทสรุปนะครับ ของคณะบุคคลนะครับจากเขมรนะครับมาเที่ยวชมวัด ภูผาม่วง วันนี้เองนะครับเราก็ตามดูข่าวสารต่างๆจากทางเพจของวัดไม่มีการเคลื่อนไหวเลยนะครับ แต่ภาพทั้งหมด และข้อความต่างๆ ไปขึ้นอยู่ที่เพจประชาสัมพันธ์จังหวัด บุรีรัมย์นะครับผมนะฮะ เอาละนะครับก่อนที่จะไปพูดถึงแล้วก็นำภาพเหล่านั้นมาให้ชมนะครับแล้วก็เนื้อหานะครับที่ทาง ประชาสัมพันธ์จังหวัดบุรีรัมย์สรุปเกี่ยวกับคณะบุคคลที่เดินทางมาขอตรวจสอบ หรือมาชมวัดภูม่านฟ้านั้นนะ มีข้อมูลความคืบหน้าอะไร แล้วก็เหมือนกับว่า จากนี้ไปก็คงไม่มีเรื่องที่จะมาตรวจสอบอีกแล้ว และมีบทสรุปทั้งสองฝ่าย และทางเขมรเองก็จะ พยายามจะใช้ความพยายามทั้งหมดเท่าที่มี เพื่อจะไปบอกประชาชนของเขาว่าไม่มีอะไร ติดตามดูเรื่องนี้นะครับ เอาละมีข้อมูลหนึ่งนะครับที่น่าสนใจทีเดียว เป็นเรื่องของชาวเขมรคนหนึ่งนะครับที่ไปโพสต์ไว้ใน Facebook ของเขา ฟังแล้วก็ทำให้คันมือคันเท้าทีเดียวนะครับ บทสรุปแบบนี้นะครับว่าวันนี้เองนะครับวันที่31พฤษภาคม พุทธศักราช2567ที่บอกว่าจะมีคณะบุคคลนะครับจะมาตรวจสอบวัดภูผาม่วง นะครับ แล้ว ทำให้การตรวจสอบครั้งนี้ ก็เกิดความไม่สะดวกกับทีมงานของเขมร อย่างที่ทราบนะครับว่า เรื่องนี้เรียกว่าดังระดับประเทศนะครับทำให้ประชาชนชาวไทยไม่เห็นด้วย กับการกระทำของประเทศเขมร นะครับแล้วก็การมาครั้งนี้ ก็กลายเป็นว่า ไม่ได้ทำตามที่เขาต้องการ ก็คืออยากมาตรวจสอบอยากนำโดรนมาบินตรวจสอบ ซึ่งก่อนที่จะถึงวันที่31อย่างที่ทราบว่าทางวัดได้มีการแถลงและชี้แจง นะครับแล้วก็ต้อนรับปกติแต่ห้าม เข้าไปในพื้นที่วัด ที่บริเวณก่อสร้าง แล้วก็ห้ามบินโดรน และวิธีการต่างๆเพื่อจะให้ได้ภาพออกไป ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพ การอัดวิดีโอหรือการทำคลิป ที่จะไปแพร่ภาพ ทางวัดไม่อนุญาต และมีชาวเขมรคนหนึ่งไปโพสต์ข้อความไว้น่าสนใจครับน่าสนใจทีเดียวนะครับ ซึ่งมีการโพสต์ไว้ตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคม ซึ่งตรงกับวันที่ทางวัดภูม่านฟ้านะครับ ได้แถลงและชี้แจงออกไปอย่างที่ทราบนั่นแหละครับ ซึ่งทำให้เขมรคนนี้นะครับ ได้มาโพสต์แบบนี้ไว้นะครับ เขมรคนนี้นะได้โพสต์ว่า ผู้แทนกระทรวงวัฒนธรรมเขมรจะมาเยี่ยมชม สถานที่ก่อสร้างวัดภูผาม่วง และขอให้มีการบินโดรน แต่เกิดการรั่วไหลออกไป ซึ่งเป็นเอกสารสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของการบินโดรน คนไทยมีปฏิกิริยาข่าวนี้อย่างมาก วันนี้เพจ Facebook ของทางวัดภูผาม่วงเองได้ออกมาชี้แจง โดยเฉพาะไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ก่อสร้างและไม่อนุญาตให้บินโดรน ทำไมผู้แทนทางวัฒนธรรมจะก้าวข้ามอุปสรรคในการตรวจสอบได้หรือไม่ ต่อไปเป็นข้อความที่สำคัญนะครับ ชาวเขมรได้โพสต์ว่า เนื่องจากที่ผ่านมาทางวัดเองไม่เคยส่งเอกสารแผนการก่อสร้างจริงให้กับเขมร จนเกิดปัญหาการตรวจสอบไม่สิ้นสุด และความลับเบื้องหลังการก่อสร้างคืออะไร และเหตุใดทางวัดไม่ให้พวกเราเข้าไปตรวจสอบและบินโดรน นี่คือข้อความของคนเขมรนะครับ ที่ไปโพสต์ไว้หรือมีการเคลื่อนไหว เมื่อทราบว่าทางวัดภูม่านฟ้าได้แถลงนะครับ อย่างที่ทราบนะครับ เป็นไงบ้างครับ ติดใจตรงนี้นะครับ ต่อให้เป็นคนเขมรที่ไม่ทราบว่าเป็นใคร ก็หมายความว่าคำการโพสต์ของคนเขมรคนนี้ คงมีอิทธิพลต่อชาวเขมร ผมถามว่าผมติดใจคำว่า ที่พวกเขาต้องการตรวจสอบหลายรอบไม่จบไม่สิ้นนี้เพราะว่าทางวัดเองไม่เคยส่งเอกสารแผนการก่อสร้างจริงให้กับเขมร ส่งเอกสารแผนการสร้างวัดอะไรอ่ะ เขมรคือใครอ่ะ เขมรคือใครครับ เขมรเป็นพ่อเหรอ ทำไมวัดภูผาม่วงจะสร้างวัด จะต้องส่งเอกสารสำคัญต่างๆ และแผนในการสร้างวัดไปให้เขมรเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย ท่านลองคิดดูนะครับทำไมจึงเขียนอย่างนี้นะทำไมจึงเขียนอย่างนี้ โอ้ยิ่งใหญ่มากนะครับทำไมประเทศไทยจะสร้างวัดวาอารามจะต้องส่งแบบแผนไปให้เขมรก่อน เพื่อรออนุมัตินะครับนะฮะฟังแล้วรู้สึกอย่างไรครับอย่าบอกนะว่าคนเขมรคิดอย่างนี้เหมือนกันหมด จะมาโทษทางวัดที่ไม่เคยส่งเอกสาร และแผนการก่อสร้างจริงไปให้เขาอะ ทำให้เขาต้องมาตรวจสอบไม่จบไม่สิ้น ฟังแล้วของขึ้นเลยฮะ และยังมีคำพูดว่า ความลับเบื้องหลังการก่อสร้างคืออะไร การก่อสร้าง มันมีเบื้องหลังด้วยเหรอ การก่อสร้างมันมีความลับด้วยเหรอ การก่อสร้างวัดและการที่ทางวัดเขาจะทำแบบนี้ ในการสร้าง วัดในรูปแบบโบราณโดยการสร้างจริงเสมือนจริง เพราะว่าใช้รูปแบบการสร้างให้คล้ายกับสมัยโบราณ ถ้าจะสร้างขึ้นในบริเวณนั้น ที่เป็นที่ความรุ่งเรืองของอาณาจักรขอมเนี่ย ไม่ใช่อาณาจักรเขมรนะครับอย่าเข้าใจผิดนะ เขมรเองก็ไปล้างประวัติศาสตร์ได้แล้วครับ ว่าพวกท่านมาอย่างไร ส่วนประเทศไทยก็ลบประวัติศาสตร์ที่เขียนใหม่ให้เขมรยิ่งใหญ่เนี่ย ไปลบซะ เขียนใหม่ซะเป็นอาณาจักรขอม อธิบายให้เด็กเยาวชนที่จะเรียนต่อประวัติศาสตร์ในสมัยถัดมาได้รู้ ว่าแผ่นดินไทยเนี่ยไม่เคยมีอาณาจักรเขมร การที่วัดภูผาม่วงจะสร้างมันไม่มีความลับอะไรครับ ก็คือการท่องเที่ยวด้วย ได้พื้นที่วัดได้พื้นที่การท่องเที่ยวและเงินที่ทางวัดนำมาใช้เนี่ยไม่ใช่เงินของหลวง หลวงไม่ต้องเสียเงินสักสตางค์แดงเดียวเป็นเงินของทางชาวบ้านและผู้มีจิตศรัทธา ทราบไว้ด้วยนะครับ เอาละนะครับความเคลื่อนไหวทั้งหมดในวันนี้ ผมเองก็ไปนั่งรอนะครับว่าทางวัดภูผาม่วงเนี่ย นะครับกรณีที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ และก็มีคณะมาตรวจสอบมาเยี่ยมชมในวันที่31นี้ทางวัดภูผาม่วงจะนำมาลงไหมปรากฏว่าไม่มีครับ ไม่รู้เกี่ยวข้องกับอะไรเนาะ ทางวัดควรจะมีสิทธิ์ที่จะลงควรมาตรวจสอบ กลายเป็นว่า ภาพและข้อความทั้งหมดนะครับ ไปอยู่ในเพจสำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดบุรีรัมย์ เขาเขียนว่า ผู้แทนกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์อาณาจักรกัมพูชา เป็นอาณาจักรเลยนะครับ เข้าเยี่ยมชมวัดพระพุทธบาทศิลา วงเล็บวัดภูม่านฟ้า พร้อมมาหารือเกี่ยวกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างความเข้าใจอันดีและเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีระหว่างไทยกับกัมพูชา วันนี้วันที่ 31 พฤษภาคม 67 มิสเตอร์ลองพลสิริวัฒน์ ผู้แทนกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ราชอาณาจักรเขมร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากองค์การอภัสราแห่งชาติและคณะ เดินทางมายังวัดพระพุทธบาทศิลา จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อเยี่ยมชมศึกษาข้อมูลการสร้างวัดพระพุทธบาทศิลา ตามรูปแบบสถาปัตยกรรมของไทย โดยมีนายอินทพรจันเอี่ยม ผู้อำนวยการสำนัก พระพุทธศาสนาแห่งชาติ พร้อมด้วยนายจำเริญแหวนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับและร่วมหารือในด้านการพัฒนาความสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจอันดีระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศ เกี่ยวกับประเด็นการก่อสร้างวัดพระพุทธบาทศิลา วงเล็บวัดภูม่านฟ้า ณ วัดพระพุทธบาทศิลา ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ การมาเยี่ยมของกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์จากราชอาณาจักร เขมรครั้งนี้ ทางผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกรมศิลปากร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของประเทศไทย ได้ร่วมลงพื้นที่ด้วย และได้นำคณะจากราชอาณาจักรเขมรเข้าไปเยี่ยมชมปราสาทเมืองต่ำ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง และอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย ก่อนจะเยี่ยมชมสิ่งปลูกสร้างของวัดพระพุทธบาทศิลา จังหวัดบุรีรัมย์และร่วมหารือกันถึงแนวทางการสร้างความเข้าใจ และสร้างความสัมพันธ์อันดีของประชาชนทั้งสองประเทศ สรุป มาเพื่อจะมาสร้างความสัมพันธ์อันดี เพราะว่าเกิดการเข้าใจกันผิดของประชาชนใช่หรือไม่ ดังนั้นนะครับ พอแบบนี้แล้วครับ โอ้มาชมงานใหญ่เลยนะครับ ยิ่งใหญ่เลยครับ จากราชอาณาจักร กัมพูชาหรือเขมรนะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วนะครับ ทางเขมรเองนะครับ ทางเจ้าที่ที่มาเยี่ยมในครั้งนี้ ก็เป็นที่น่าพอใจสรุปได้ว่า เป็นความลำบากของเขานะครับ ที่จะต้องกลับไปเขมรนะครับ ก็ไปอธิบายให้ประชาชนของเขาได้รับทราบว่าที่ห่วงใยกันนั้นว่าจะมีการ สร้างลอกเลียนแบบนครวัดนั่นน่ะ ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่ ทีนี้เขาต้องกลับไปอธิบายให้ประชาชนของเขาเข้าใจ จำไว้นะครับ ถ้า มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีก เช่นประชาชนเขาไม่เข้าใจ เขาไม่ยอม สงสัยจะต้องมาตั้งเวทีมวยไทยกับกุนขแมร์ต่อยกันที่ข้างๆวัดพระบาทศิลาแน่เลย นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีปัญหาแล้วน่าจะไม่มีการ มีเรื่องมาตรวจสอบอีกแล้วนะ แล้วเขาจะกลับไปพูดสิ่งต่างๆให้ประชาชนของเขาเข้าใจ ปัญหาคือ คุณจะพูดให้ประชาชนของคุณเข้าใจอย่างไร การศึกษาสำคัญ เขาไม่รู้เรื่องหรอก นั้นมาฟังบทความสุดท้ายนี้นะครับที่ผมเลือกมาเนาะ นะครับ โดยภายหลังการเยี่ยมชมสิ่งปลูกสร้างของวัดพระพุทธบาทศิลาจังหวัดบุรีรัมย์ทางกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ราชอาณาจักรเขมรได้ชื่นชมสถาปัตยกรรมสิ่งปลูกสร้างของวัดและพบว่าวัดพระพุทธบาทศิลาไม่มีเจตนาลอกเลียนแบบปราสาทนครวัดของกัมพูชา เพียงแต่เป็นสถาปัตยกรรมที่เกิดจาก วัฒนธรรมร่วมเท่านั้น หลังจากนั้นจะได้ไปสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชนราชอาณาจักรกัมพูชาหรือราชอาณาจักรเขมรต่อไป มีการชื่นชมด้วยนะครับ นะฮะ คำว่า ไม่มีเจตนาลอกเลียนแบบปราสาทนครวัดของกัมพูชา ไม่มีเจตนา หมายความว่าทำได้เหมือนแต่ไม่มีเจตนาหรอก มันไม่คล้ายเลยทำไมคุณไม่ใช้คำว่าไม่มีส่วนใดที่ลอกเลียนแบบและ เป็นสถาปัตย์ที่ไม่เหมือนกับ นครวัดเลยทำไมไม่ใช้คำนี้ ทำไมใช้คำว่า ไม่มีเจตนาลอกเลียนแสดงว่า ลอกเลียนไปแล้วโดยไม่ได้เจตนาเหรอ หรือทำไปทำมามันไปเหมือนนครวัดเหรอ คำว่าไม่มีเจตนา นะครับ แล้วคำต่อมาที่บอกว่า เพียงแต่เป็นสถาปัตยกรรมที่เกิดจากวัฒนธรรมร่วมเท่านั้น วัฒนธรรมร่วม เอาละ เมื่อปัจจุบันพยายามจะอธิบายอย่างนั้น ถ้าจะอธิบายคือเขมรในปัจจุบันไม่ใช่ขอม วัฒนธรรมที่สร้างขึ้นในบริเวณที่เป็นเขมรปัจจุบันและใน ประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกว่า อาณาจักรขอม วัฒนธรรมแบบขอม รูปแบบสถาปัตย์แบบขอม มันเป็นของขอมแล้วก็เป็นของพื้นที่ในไทย และชาวพิมายก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่6นะครับโดยลูกๆหลานๆของท่านเนี่ยมารับแบบมาจากปราสาทพิมายแล้วนำแบบของปราสาทพิมายไปสร้างนครวัดนครธม ก็คือพระเจ้าสุริยะวรมันที่3ดังนั้น มันไม่ใช่ของเขมร มันไม่ใช่วัฒนธรรมร่วมกับเขมร เพียงแต่ว่าปัจจุบันนครวัดมันตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นเขมรปัจจุบัน ที่คุณไม่ยอมรับเขมรแต่พยายามจะบอกว่ากัมพูชาก็แล้วแต่ ดังนั้นกัมพูชายิ่งมาใหม่ ชื่อกัมพูชายิ่งมาใหม่ นะฮะเขมรคุณก็ไม่เอา ดังนั้นสถาปัตยกรรมที่สร้าง ในแถบ ประเทศไทยทั้งหมด เป็นสถาปัตยกรรมของขอมไม่ใช่ของเขมร เอาละณเวลานี้มันพูดแล้วเข้าใจยาก ให้คุณไปอธิบายให้กับประชาชนของคุณได้ทราบ อย่างถูกต้อง ถ้าทำได้ก็เป็นความสามารถของคุณ แต่ถ้าไม่ได้ ก็ต้องเจอกัน ถูกต้องไหมครับ โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมเองก็เป็นหวัดอยู่นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ